ทำไมมันมาโหดขนาดนั้นน่ะ
ต่อยน้องเขาโดนตรงนี้ครับ แล้วก็
โดน
วุบลงไปเลยครับ
โดนตรงขมับนี่เหรอ
ครับ
เรายกไหนไงน้องยกไหน
ยกสองครับ
ยกสองเราเราตั้งใจไหมตั้งใจจะน็อกไหมไง
ก็ตั้งใจต่อยครับ น้องจับในเขาไม่สู้ในครับ
เรารู้เลยใช่ไหม
ครับ
จังหวะที่ปล่อยหมัดออกไปนะ
ครับ
โอ้โหหมัดนี้เคยน็อกใครมาบ้างเนี่ยไหนหมัดไหนเนี่ย
หมัดขวาครับ
โอ้โหหมัดนี้เลย
ครับ
โอ้โหเคยน็อกใครมาบ้างเนี่ย
ก็หลายคนอยู่ครับ
โอ้ยเป็นตกลงเป็นมวยหมัดหรือเป็นมวยอะไร
ไม่เข่าครับ
เอามวยเข่าแล้วไปน็อกหมัดได้ไง
ต่อยหมัดก่อนเข้าไปจับครับ
เหรอ
ครับ
โอ้โหอาวุธพี่สมรายการมากเลยพี่นศ
นี่ยังดูไม่เหนื่อยเลยนะ
นี่ฮะ
ยังดูไม่เหนื่อยเลยนะ
ครับ
เออ โอ้นี่ เราเคยได้แชมป์อะไรมาบ้างเนี่ย
เคยชิงแชมป์ภาคอีสานสามครั้งไม่ได้สักครั้งเลยครับ
เอ้าไม่ได้เหรอโอ้ยหมัดหนักขนาดนี้น่าจะได้เลยนะตอนนี้ตั้งเป้าที่ไหนอะไรไง
ครับ ครับ ก็ปลดทหารไปแล้วก็จะกลับไปค่ายแล้วครับ
เป็นทหารอยู่เหรอ
ครับ
นี่หายไปนานนะ
อ๋อค่ายไหน
ค่ายดาบรันครับ ค่ายผู้กองครับ
ค่าย
พวกน้ำจิ้มดาบรันนะครับ
เอาน้ำจิ้ม
ดาบรันสารคามอะครับ
อ๋ออ๋อไม่ใช่เป็นเป็นทหารอยู่ค่ายไหน
ผมเป็นอยู่นวมินทร์ชลบุรีครับ
นานาบินชลบุรีอ๋อแต่อยู่ค่ายที่ดับรันเนาะ
ครับ เคยอยู่ครับ
เคยเคยอยู่อ๋อตอนนี้ก็มาอยู่ที่นี่แล้วเป็นทหารยศอะไรเนี่ย
ครับ พลทหารครับติดจับได้ใบแดงครับ
โอ้พลทหาร โอ้ใบแดงเหรอ
ครับ
ตั้งใจไหมเนี่ยหรือว่า
ไม่ได้ตั้งใจจับครับ
เฮ้ยเป็นทหารเลยนะเป็นรั้ว
ครับแต่โชคชะตาพามาแล้ว
เป็นรั้วของชาติเลยน้อง
ครับ
เอาเอา
บึบเลย
เอาเอาดีทางทหารเลยเตะไอ้ชกมวยให้กองทัพด้วย
ครับ ครับต่อยให้กองทัพด้วยครับ
นะ ใช่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติด้วย เป็นนักมวยสังกัดกองทัพไหนเนี่ย
ครับ กองทัพภาคที่หนึ่งครับ
กองกองทัพภาคหนึ่งนะ
ครับ
โอ้โห ไปได้สวยเลยถ้าเกิดเป็นทหารด้วยนะ
ครับ
อ่ะวันนี้หายไปไหนเนี่ยพี่นศเขาหายไปไหนกันมา
อ่าครับละละ
หายหายไปไหนมาเนี่ย
ติดทหารครับ
อ่าหายมาเป็นทหารมา
อ๋อที่ทหารกี่ไม่ไม่ได้ชก
สองปีแล้วครับ เพิ่งจะปลดแล้วครับ
ไม่ได้ชกสองปีเหรอ
ครับ
ล่าสุดตั้งแต่หกสี่เลยเนาะ
ครับ
นี่เพิ่งกลับมานี่คือไฟล์แรกเลยป่ะครับกลับมา
ไม่ครับ ก็เดินสายอยู่เรื่อยครับ
นะครับ ไม่เข็ดไม่เข็ดทำร่างกายเดินสายตลอด
โอ้นี่ถือว่า
ครับ ก็ต่อยทอบอบ้างครับ
อืม
ซ้อมต่อยอยู่เรื่อยครับ
แต่ว่ารายการห้ายกให้
อ๋อ
FC ได้ติดตามนี่คือไฟล์แรกเลย
ครับ
เอางี้
โอ้เป็นไงครับผลงานไฟล์แรกเรากลับมา
ชนะน็อกยกสองครับ
โอ
เป็นไงบ้างความรู้สึก
้
ก็ดีใจครับ
อืม
ก็ตั้งใจซ้อมมาเต็มที่ครับ
ครับ
โอ้นี่กลับมาภาคนี้ถือว่าใช้อะไรนะ
ครับ
เราอยากจะไปชกวันไหมศึกวัน
ใน
เพราะว่ามวยสไตล์เราเนี่ยมันไปได้ไง
ในใจก็อยากไปครับ
ไฟต์หน้าสจ
ฮะ
ติดไฟต์เดียวสจให้เข้าวันครับ
โอ้เนี่ย เพราะว่าสไตล์นี้มันมันถูกตลาดวันด้วย เนี่ยถูกตลาดเลยนะรู้ป่ะเนี่ยนี่นะถ้าเกิดไปชกนี่เจอใครก็ได้ มุ่งเป้าไปพิกัดเท่าไหร่อะพี่มองมองไว้
อ่าร้อยยี่สิบหกครับร้อยยี่สิบหก
โอ้ร้อยยี่สิบหกนะเฟเธอร์เวทปะ
อ่า
เฟเธอร์นะ
ครับ
อ่าโอเคนะน้องนะ
ครับ
อ้าวอยากอยากจะบอกแฟนคลับ อยู่จังหวัดไหนเนี่ย
อยู่มหาสารคามครับ
เอ้าอยู่บ้านไอ้เดียวละโอ้ยอยู่สารคาม
ครับบ้านเดียวกันครับ
เอาบอกพี่น้องชาวสารคามเดียวละเอา
ขอบคุณชาวสารคามหลาย ๆ ครับที่เป็นกำลังใจให้เมื่อนี้เฮ็ดได้แล้วครับ
โอ้โห
ดีใจหลายครับ
ครับเอาชื่อเสียงเรียงนามอะไรบอกพี่น้องอีกทีนี้
ชื่อเดิมฟ้าลิขิตดาบรันสารคาม
เออเอาเอาเอาชื่อจริงเหรอชื่อชื่อตอนเนี้ย
อ๋อชื่อพยัคฆ์ปืนใหญ่มิตรกวันครับ
เออ เอาละครับ ผมจำชื่อนี้ให้ได้นะเขาจะไปโลดแล่นที่โลกวันละโอเคครับยินดีด้วยนะครับผมเอาเอาเอา
ครับ ครับ